หมึกอิงอ่านนิยายรักวัยรุ่นเรื่อง สุดปลายฝัน ผลงานของนักเขียน นามปากกามีนาคม ฝากผลงานไว้4เรื่องในแอป Read อะไร ท่านผู้ฟังสามารถกดตามลิงก์ไปให้กำลังใจ และรับชมผลงานเรื่องอื่นๆของนักเขียนได้ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ
สุดปลายฝัน ตอนที่ 20 บทที่ 17 คนที่ไม่อยากเจอ ฉันกำลังเดินถือถาดอาหารใบใหญ่ ไปเสิร์ฟให้ลูกค้าที่โต๊ะโซนด้านในของร้าน เมื่อใกล้จะถึงที่หมาย ฉันก็สังเกตเห็นคนที่ฉันไม่อยากเจอ และเธอเองก็คงคิดแบบเดียวกัน นั่งอยู่ตรงโต๊ะที่ต้องเอาอาหารไปเสิร์ฟ ขออนุญาตนะคะ ฉันเดินไปวางถาดลงตามปกติแบบที่เคยทำ พี่พลอย ที่กดโทรศัพท์อยู่ เงยหน้าขึ้นมามองทันทีที่ได้ยินเสียงของฉัน ถ้าต้องการอะไรเพิ่มเติมเรียกได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ฉันค้อมศีรษะให้ แล้วก้าวถอยหลังเตรียมหมุนตัวออกมา แต่ก็ต้องหยุดชะงัก นี่น้องแกไม่ใช่เหรอพลอย คำทักท้วงนั้นทำให้กลุ่มเพื่อนของพี่พลอยอีก3คน หันมามองฉันเป็นตาเดียว พลอยแกมีน้องสาวด้วยเหรอ นั่นดิทำไมฉันไม่เห็นรู้เลย ใช่สิ นี่แหละน้องสาวพลอย ฉันจำไม่ผิดแน่ ใช่ไหมพลอย ฉันหันไปมองพี่พลอย ก่อนจะพบว่าเธอกำลังถลึงตาใส่เพื่อนคนนั้นอยู่ ส่วนเพื่อนเธอคนนั้นก็จ้องหน้าพี่พลอยเหมือนกำลังสะใจอยู่ ฉันพอจะเข้าใจสถานการณ์แล้ว พี่พลอยชอบทำตัวเหมือนว่าทางบ้านของเราฐานะดีมาก เธอใช้ของแพง กินอาหารแพงๆ แล้วก็เลือกคบแต่เพื่อนที่ดูไฮโซ แต่ความจริงยังไงก็คือความจริง พี่ผู้หญิงคนนั้นน่าจะรู้เรื่องครอบครัวของพี่พลอยไม่มากก็น้อย เพราะถึงขนาดรู้ว่าฉันคือน้องสาวของเธอ และที่สำคัญถึงทั้งคู่จะแสดงออกว่าเป็นเพื่อนกันด้วยการมากินข้าวเป็นกลุ่มด้วยกันแบบนี้ แต่ฉันว่าฉันพอดูออกว่าจริงๆแล้ว พวกเธอรู้สึกต่อกันอย่างไร ว่าไงพลอยนี่น้องแกเหรอ จะบ้าเหรอ บ้านพลอยมันรวยจะตาย น้องมันจะมาเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่ได้ยังไง เออจริง หน้าตาก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ฉันจำได้จริงๆนะ น้องคนนี้แหละ เป็นน้องสาวของพลอย ใช่ไหมพลอย พี่ผู้หญิงคนนั้นยังคงคะยั้นคะยอให้พี่พลอยยอมรับ ว่าฉันเป็นน้องสาวของเธอ เพื่อที่จะทำให้พี่พลอยเสียหน้า ค่ะคือว่า สีหน้าพี่พลอยแสดงออกชัดเจน ว่าไม่อยากบอกใคร ว่าเด็กเสิร์ฟคนนี้คือน้องสาวต่างแม่ของตัวเอง เพราะถ้าเธอยอมรับ กลุ่มเพื่อนของเธอก็คงได้รู้อะไรมากมายกว่านี้ ฝัน เสียงนุ่มทุ้มที่แสนคุ้นเคยของเฮียน่านทำให้ฉันละความสนใจจากพี่พลอย แล้วมองไปตามทิศทางของเสียงเมื่อครู่ ก่อนจะเห็นว่าเฮียน่านกำลังเดินตรงเข้ามาหา เสิร์ฟของเสร็จยัง เฮียจะคุยเรื่องตารางงานด้วย ทันทีที่เฮียน่านเดินมาหยุดอยู่ข้างฉัน ทุกคนก็เหมือนลืมเลือนฉันไป แล้วมองเฮียน่านด้วยแววตาเป็นประกาย ที่แทบจะปิดไม่มิด เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะตามไปค่ะ เหมือนจะรู้ตัวว่าตัวเองโดนจับจ้องเฮียน่านจึงมองไปทางพวกเธอแล้วเอ่ยทักทายอย่างเป็นกันเองสวัสดีครับทานให้อร่อยนะครับ คุณเป็น ผมเป็นเจ้าของร้านที่นี่ขาดเหลืออะไรก็เรียกพนักงานของเราได้ตลอดเวลานะครับ พวงแก้มของพี่ผู้หญิงที่ถามแดงระเรื่อค่ะเธอพยักหน้าเป็นเชิงรับรู้ด้วยความเขินอาย คุณเป็นเจ้าของร้านที่นี่งั้นก็แปลว่าคุณเป็นเจ้านายของน้องสาวฉันใช่ไหมคะ ทันทีที่ได้ยินประโยคนั้นฉันก็หันไปมองพี่พลอยอย่างไม่อยากจะเชื่อหูของตัวเอง ใช่ครับว่าแต่คุณคือพี่พลอยลุกขึ้นยืนแล้วก้าวเท้าเดินออกมายืนตรงหน้าเฮียน่านใบหน้าสวยไร้ที่ติราวกับภาพวาดคลี่ปากรูปกระจับออกเป็นรอยยิ้มแสนหวานเธอยื่นมือบอบบางนิ้วเรียวสวยแบบที่ผู้ชายชอบออกมาตรงหน้าเฮียน่าน ฉันพลอยเป็นพี่สาวของน้องฝันค่ะ ตอนที่21บทที่18ไม่เหมาะสม ฉันนิ่งอึ้งไปเมื่อพี่พลอยไม่ได้แค่ยอมรับว่าฉันเป็นน้องสาวแต่สรรพนามที่เธอเรียกฉันว่าน้องฝัน นั่นยิ่งทำให้ฉันช็อกเข้าไปใหญ่ เฮียน่านเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งก่อนจะพึมพำ พี่สาวของฝัน ใช่ค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณ น่านครับยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับ เฮียน่านทำแค่เพียงค้อมศีรษะให้โดยที่ไม่ได้ยื่นมือไปจับกับเธอซึ่งนั่นก็ทำให้พี่พลอยดูเสียอาการไปเล็กน้อยเพื่อนของเธอต่างพากันแอบยิ้มเยาะเย้ยแต่ถึงอย่างนั้นพี่พลอยก็ยังคงฉีกยิ้มหวานหยดย้อยให้เฮียน่านอยู่ตามเดิม ฝากน้องสาวของพลอยด้วยนะคะก็อยากลองออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองดูงานอะไรก็ไม่ค่อยได้ทำแถมยังซุ่มซ่ามอีก หวังว่าคุณน่านจะไม่ถือสาเอาความน้องฝันนะคะ ฉัน เฮียน่านเหล่มองมาทางฉันก่อนจะหลุดหัวเราะออกมาไม่เป็นไรหรอกครับซุ่มซ่ามแบบนี้ก็น่ารักดี คะ ฝันทำงานเก่งขยันแล้วก็ตั้งใจคุณพลอยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ อ๋องั้นเหรอคะสงสัยพลอยคงจะห่วงน้องมากเกินไปนะคะ เธอหัวเราะออกมาน้อยๆแล้วจับผมที่ตกลงมาข้างแก้มไปทัดหูด้วยท่าทีเอียงอายงั้นผมขอตัวก่อนนะครับฝันเดี๋ยวเลิกงานค่อยไปคุยกันก็ได้ตอนนี้ไปทำงานเถอะ เฮียน่านยื่นมือมาจับศีรษะฉันแล้วโยกไปมาเหมือนหมั่นเคี้ยว ค่ะเดี๋ยวตอนเย็นฝันเข้าไปพบค่ะ ตั้งใจทำงานนะ พูดจบก็เดินตัวปลิวออกไปอย่างสบายอารมณ์ฉันหันไปค้อมศีรษะให้พี่พลอยและเพื่อนเธอ เพื่อจะขอตัวออกมาและจังหวะที่เงยหน้าขึ้นก็พบว่าพี่พลอยที่เพิ่งละสายตาจากแผ่นหลังของเฮียน่านมามองฉันนั้นปรากฏร่องรอยของความไม่พอใจอยู่เหมือนเธอจะสงสัยในความสนิทสนมของฉันกับเฮียน่านแต่ฉันก็ไม่ได้สนใจและเดินปลีกตัวออกมาเลย หลังเดินมาเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าที่โซนหน้าร้านเสร็จฉันก็กำลังจะเดินกลับเข้าไปด้านในแต่สายตาดันเหลือบไปเห็นพี่พลอยกำลังยืนคุยกับเฮียน่านอยู่เธอยื่นโทรศัพท์ไปให้เฮียน่านก่อนที่เฮียน่านจะรับไปแล้วพิมพ์อะไรบางอย่างลงไปในนั้นพี่พลอยรับมันคืนมาพร้อมกับพวงแก้มทั้งสองข้างที่ขึ้นสีแดงระเรื่อ จากนั้นก็ดูเหมือนว่าคนทั้งคู่จะกล่าวคำร่ำลากัน แล้วพี่พลอยก็ยิ้มพิมพ์ใจให้เฮียน่าน และเดินออกมาด้วยสีหน้าเขินอาย นี่พี่พลอยชอบเฮียน่านอย่างนั้นหรอ ถึงจะไม่มีประสบการณ์เรื่องรักๆใคร่ๆ แต่ฉันก็ไม่ได้ใส่ซื่อจนดูไม่ออก ไม่เหมาะสมกันสักนิด พี่พลอยไม่เหมาะสมกับเฮียน่านแม้แต่น้อย ตอนที่ 22 บทที่ 19 ตำแหน่งพิเศษ เฮียได้ยินว่าช่วงนี้ฝันกำลังอ่านหนังสือสอบเลยจะเปลี่ยนตารางงานให้เข้าเร็วขึ้น จะได้เลิกไม่ดึกมาก จะได้มีเวลาอ่านหนังสือ ฝันโอเคไหม โอเคค่ะ วันนี้ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ทำงานราบรื่นหรือเปล่า ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เฮียน่านมองหน้าฉันด้วยสีหน้าครุ่นคิด แล้วเอ่ยถามน้ำเสียงจริงจัง เฮียทำอะไรผิดไปหรือเปล่า ถามแบบนี้หมายความว่ายังไงกัน เพราะไม่เข้าใจความหมายในสิ่งที่เขาถาม ฉันจึงเงียบและเอาแต่ก้มหน้า เฮียคงเผลอทำอะไรผิดไปจริงๆด้วยสินะ หลังพึมพำกับตัวเองจบก็ลุกจากเก้าอี้ แล้วเดินมากระโดดขึ้นนั่งบนโต๊ะทำงานตัวสูง ฉันที่ยืนกุมมืออยู่ด้านหน้าโต๊ะเขา จึงเงยหน้าขึ้น ถ้าเฮียน่านไม่มีอะไรแล้ว หนูขอตัวก่อนนะคะ เฮียไม่มีอะไรแล้ว แต่หนูน่ะน่าจะมีนะ มีอะไรคะ ฉันไม่มีอะไรกับเขาสักหน่อย ขี้ตู่จริงๆโกรธเฮียเรื่องอะไรเหรอ หรือว่า หน้าตาของเขาดูเจ้าเล่ห์ขึ้น เรื่องพี่สาวของหนู พอได้ยินเขาพูด ฉันก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่า ตัวเองไม่พอใจจริงๆ ที่เห็นเหมือนพี่พลอยจะมาชอบเฮียน่าน แล้วก็ไม่ชอบด้วย ที่เฮียน่านก็เหมือนจะไม่ได้มีท่าทีปฏิเสธเธอ อาจเป็นเพราะพี่พลอย คือคนที่คอยรังแกฉันสารพัด ส่วนเฮียน่านคือคนใจดีช่วยเหลือฉันเสมอมา ดังนั้นสำหรับฉันทั้งสองคนจึงไม่เหมาะสมกันเลย ถ้าหากว่ามองแค่ภายนอก พวกเขาอาจจะดูสวยหล่อ เหมาะสมกันราวกับกิ่งทองใบหยก แต่ภายในนั้นไม่ใช่ เปล่าค่ะ หนูไม่ได้โกรธเฮียน่าน ถ้าไม่ได้โกรธเฮียแล้วตึงใส่เฮียทำไม หนูไม่ได้โกรธเฮียน่าน แต่หนูโกรธ พอคิดขึ้นได้ว่าถ้าหากพูดออกไปแล้ว อาจจะต้องเล่าเรื่องราวอีกหลายอย่างให้เฮียน่านฟัง ฉันก็หุบปากฉับ โกรธใคร โกรธพี่สาวตัวเองเหรอ ฉันทำได้เพียงนิ่งเงียบ เพราะไม่รู้ว่าถ้ายอมรับแล้วจะอธิบายยังไง เฮียเข้าใจแล้ว เฮียรู้หมดทุกอย่างนั่นแหละ ไม่ต้องกังวลหรอก รู้หมดทุกอย่างงั้นเหรอ หมายความว่ายังไงกันแน่ เขาไม่ใช่พี่สาวแท้ๆ แต่เป็นลูกของแม่เลี้ยง เขาชอบรังแกฝัน แล้วก็ใช้ให้ฝันทำงานหนักๆ เฮียน่าน คำพูดทั้งหมดของเฮียน่านทำให้ฉันตาโตขึ้นด้วยความตกใจ เฮียน่านรู้ได้ยังไงกัน เฮียบอกแล้วไงว่าเฮียรู้ทุกอย่างนั่นแหละ สรุปก็คือคนที่ฝันโกรธไม่ใช่เฮีย แต่เป็นผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม ฉันไม่กล้าถามว่าเขารู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง จึงทำเพียงพยักหน้ายอมรับ มีอะไรอยากระบายก็ระบายกับเฮียได้เลยนะ เฮียพร้อมรับฟังฝันทุกเรื่อง ความใจดีของเขาตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้ฉันไว้ใจเขา และรู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่มีเขาอยู่ด้วย นับตั้งแต่วันที่แม่ออกไปจากบ้าน ก็ไม่เคยมีใครใจดี แล้วก็คอยปลอบโยนฉันแบบนี้อีกเลย ดังนั้นฉันจึงเลือกที่จะพูดทุกอย่างที่อยู่ในใจออกไป โดยที่ไม่มองหน้าเขา ฝันโกรธที่พี่พลอยมายุ่งกับเฮียน่าน ดูเหมือนว่าพี่พลอยจะชอบเฮียน่าน แต่ฝันคิดว่าพี่พลอยไม่เหมาะสมกับเฮียน่านเลยสักนิด เฮียน่านเป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น ไม่รังแกคนที่อ่อนแอกว่า ไม่ทำร้ายข่มเหงใคร เฮียน่านเป็นคนดีมากๆ แต่พี่พลอยไม่ได้เป็นแบบนั้น ฝันไม่อยากให้เธอมายุ่งกับเฮียน่าน แต่ดูเหมือนว่าเฮียน่านก็จะชอบพี่พลอยเหมือนกัน ฝันเลยคิดว่าแบบนี้มันไม่ถูกต้องค่ะ เฮียน่านควรจะได้เจอผู้หญิงที่ดีกว่านี้ หลังไล่ทุกอย่างที่คิดออกไปจนจบ ฉันก็หันกลับมาสบตากับเจ้านาย ก่อนจะพบว่าเฮียน่านกำลังอมยิ้มมองฉันอยู่ จะยิ้มทำไม คนกำลังโกรธอยู่นะ เฮียน่านยิ้มทำไมคะ เล่นชมกันขนาดนี้เฮียก็เขินดิ พอทบทวนดูว่าตัวเองพูดอะไรออกไปบ้าง ฉันก็แทบอยากจะกัดลิ้นตัวเองตาย ฝันไม่ได้ชมเฮียน่านค่ะ ฝันแค่จะบอกว่า พี่พลอยไม่เหมาะสมกับเฮียน่านก็แค่นั้นเอง ฉันแก้ตัวจนลิ้นพันกันเป็นพลวัน เฮียน่านพยักหน้าเบาๆกับตัวเอง เหมือนจะบอกว่าเชื่อในสิ่งที่ฉันพูด แต่แววตาของเขากลับกำลังล้อเลียนฉันอยู่ อย่างนี้นี่เอง ไอ้คนบ้าอย่ามาล้อกันนะ ว่าแต่เมื่อกี้ฝันพูดว่าเฮียเองก็ชอบผู้หญิงคนนั้นเหรอ ก็เฮียน่านให้เบอร์พี่พลอย แบบนี้ก็แสดงว่าเขาเองก็มีใจให้เธอเหมือนกัน เฮียน่านหัวเราะออกมา แล้วเล่าความจริงให้ฉันฟัง เขาบอกว่าเขาเป็นห่วงฝันเลยขอเบอร์เฮียไว้ เพื่อจะได้โทรมาถาม ข้ออ้างของคนอยากได้เบอร์ผู้ชายมากกว่า เฮียก็เลยให้เบอร์ร้านไป ฮึว่าไงนะ แต่เขาไม่รู้นะ เขาคิดว่าเบอร์เฮียเดี๋ยวโทรมาก็คงรู้เองแหละ ฉันยิ้มออกมาหลังได้ฟังประโยคนั้น ไม่รู้ทำไมถึงต้องยิ้ม แต่ฉันแค่รู้สึกดีมาก ที่เฮียน่านไม่ได้ชอบพี่พลอย ไง เราดีขึ้นแล้วล่ะสิ พอเฮียน่านทัก ฉันก็หุบยิ้มทันที เฮ้อ เกิดมาหล่อ แถมยังนิสัยดีก็แบบนี้แหละน่า มีแต่สาวๆมาคอยตามห่วง ตอนพูดเขาเสมองไปทางอื่น จากนั้นก็เหลือบหางตามามองฉัน ฝันไม่ได้ห่วงเฮียน่านค่ะ ก็ฝันบอกแล้วไงว่าฝัน โอเคโอเค เฮียรู้แล้ว งั้นเปลี่ยนจากห่วงเป็นห่วงชีวิตรักของเจ้านายแทนแล้วกันนะ เขากระโดดลงมาจากโต๊ะ และยื่นสองมือมาจับศีรษะฉันโยกไปมาเหมือนกำลังเล่นของเล่น พนักงานคนนี้นี่จ้างไม่เสียเงินจริงๆ สงสัยต้องยกตำแหน่งพิเศษให้ซะแล้ว ตำแหน่งอะไรคะ มึนหัวไปหมดเพราะเขายังโยกศีรษะฉันเล่นไปมาไม่หยุด ไม่บอก ถ้าบอกก็ไม่พิเศษสิ
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมึกอิ้ง และฝากกดลิงก์ไปให้กำลังใจนักเขียนด้วยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณค่ะ